1 เมษาสำหรับพวกเขาแล้วคือวันอะไรกันนะ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะชาวหลันคุง เช่นกันนะครับ องค์หญิง สุขสันต์วันเกิดนะครับ ทั้งๆที่พวกเขาสองคนเกิดวันเดียวกันแท้ๆ แต่กลับต้องมีชะตาที่ต้องแยกจากกัน หรือต่อให้ไปด้วยกันนั้น องค์หญิงซากุระก็ไม่มีความทรงจำของชาวหลันคุงอยู่ในความทรงจำแล้วล่ะ แต่ทั้งๆที่เป็นอย่างนั้น สิ่งที่พวกเขาจากมานั่นแหละ คือที่ซ่อนสำคัญของเรื่องราวที่ไม่รู้จบนี้ ส่วนผมเองก็เกิดวันที่ 1 เมษาเหมือนกัน เหตุการณ์รถชนทำให้ผมเสียพ่อกับแม่ไป แต่ถึงอย่างนั้นชีวิตของผมในตอนนี้ ก็ได้มาเจอกับอะไรแปลกๆอยู่เหมือนกัน ตั้งแต่นั้นมา ผมเองก็เห็นแต่อะไรก็ไม่รู้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นภูตผีหรือปีศาจ ผมก็ล้วนเห็นมาแล้วทั้งนั้น ด้วยเหตุผลบางอย่าง ผมจึงต้องมาทำงานช่วยเหลือคุณยูโกะ หรือเรียกว่าคุณอิจิฮาระยูโกะ หรืออาจจะมีชื่อเรียกอีกก็คือแม่มดแห่งกาลเวลา ทุกอย่างที่พัวพันกันเข้ามาจนผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรทำให้ตัวผมเองได้กลับมาเจอกับชาวหรันคุงอีกครั้งหนึ่ง และซากุระจังด้วย แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมรู้แค่ว่าตอนนั้นชาวหรันคุงเนี่ยมีสองคน และชาวหรันคุงอีกคนหนึ่งที่อยู่กับซากุระจังก็ได้ตะโกนบอกกับผมว่า ไม่ว่าจะต้องเจ็บปวดขนาดไหน ฉันเองก็จะต้องพยายามเหมือนกัน ส่วนนายเองก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าหายไปเด็ดขาดนะ เพราะนายน่ะ ก็คือตัวฉันอีกคนนึงยังไงล่ะ โชคชะตาของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อไป ก็ต้องไปติดตามในมังงะซึบาสะสงครามเทพข้ามมิตินะคะ แล้วก็โฮลิกนะคะ มีวางจำหน่ายแล้ว ถ้าใครอยากรู้ก็ลองไปอ่านกันก่อนก็ได้ แต่ว่าถ้าใครอยากให้เราทำคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคน